เอ่อวันนี้ใครหวยแดกหรือไม่หวยแดกกูไม่รู้ แต่คนป่วยที่บ้านกูแดกข้าวมันไก่
กินดี
ใครเลี้ยงเฮียใครใครเป็นเจ้าภาพวันเนี้ย
หมอปลา
เฮียเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตบปากเลยนะพูดตรงเดี๋ยวตบปากเลยนะ วันนี้เฮียนัทเป็นเจ้าภาพ
มากิน
เลี้ยงข้าวมันไก่ในวันหวยออก
เพราะว่ามากินรอ เพราะว่ายังไงเย็นนี้โดนแน่ๆ
ฮะ
วันนี้ได้รับเงินแน่ๆ
เออเห็นไหมนี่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 
อันนั้นมีสองปลานะ
ดูดูดู
ดูดู
ปลาแยกกัน
นี่น้ำจิ้มข้าวมันไก่ครับโอ้ยอร่อยเฮียเป็นไงน้ำตุ๋นน้ำจิ้มเป็นไง
อันนี้ปลาถั่วเนี่ยทำไป
รสเด็ด
นี่นี่
เค็มได้แล้วเนี่ย
เปรี้ยวต้ม
ปลาจาระเม็ด
อร่อย
เนี่ยใส่พริกเยอะๆเนี่ย
ทอดเสร็จลอยเกลือ
ใส่พริกเยอะโพดไอ้คนป่วยมันได้ประหยัด
ปลาแป้น
นี่คือน้ำอันนี้คือน้ำจิ้มข้าวมันไก่
แกงส้ม
แล้วนี่ก็ไก่
นี่มาดูไก่นี่
จาระเม็ดอยู่นี่
ไก่
อันนี้
นี่ไก่
อันนี้ อันนี้สำรอง
สองสองสึงนะสามรองสามรอง
อันนี้สำรอง
อันนี้ฉีกไว้แล้วฉีกไว้แล้วนี่ฉีกไว้แล้วฉีกไว้แล้ว
อันนี้พร้อม พร้อมทาน
อันนี้ฉีกไว้แล้วพร้อมทาน
ดูน้ำซุปอีก
นี่นี่มีไก่อีกข้างล่างมีอีกนะข้างล่างมีอีกนะไก่มีอีกนะให้ดูให้ดูเดี๋ยวหาว่าปวดเดี๋ยวหาว่าไม่มีนี่
อืม เออ
อันนี้ก็เทใส่
อ่าไก่เยอะไก่เยอะ
น้ำซุปพร้อม
น้ำซุปน้ำซุปพร้อม
พร้อมพร้อม
น้ำซุปพร้อมน้ำน้ำจิ้มเป็นไงเฮียน้ำจิ้มเป็นไง
รสเด็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวจะแดกให้ดูจะแดกให้ดู
อร่อยจริง
นี่จะแดกให้ดู
ลอยเกลือตากแดด
อืมอร่อยจริงอร่อยจริง
ถ้าวันนี้คนไหนที่โดนหวย
แล้วก็ปลา
หวยแดกก็
ไว้แดก มาแดกข้าวบ้านหมอปลาได้
มาแดกแบบข้าววันหมอปลาได้นะครับ
แต่ถ้ากรุงเทพไม่ต้องมานะไม่คุ้มค่าน้ำมัน
ก็ก็ได้นะก็ยังส่งอยู่ถ้าคนไหนหวยแดก
เนี่ยวันนี้แดกข้าวมันไก่เสร็จเจ๊เอาปลามาให้แดกต่อเนี่ยเจ๊เอาปลามาจากไหนนี่เจ๊เอาปลามาจากไหน
เออเจ๊
ตลาดปลาแม่กลอง
เจ๊ขายปลาอยู่เหรอ
เนี่ยเนี่ยมาด้วยกันกับเพื่อนซื้อร่วมกันมา
เอาเจ๊ขายปลาไม่เหรอ
ใช่ เป็นเป็นลูกจ้าง เป็นลูกน้องลูกจ้าง
อ้าวแล้วเจ๊จะซื้อมาเจ๊ไม่ขโมยมาเหรอ
อุ้ย เดี๋ยวติดคุก
อ้างชื่อหมอปลาดิ
อะอ้างชื่อหมอปลาอืมใช่
อ้างชื่อหมอปลา
เมื่อก่อนเจ๊เขาเขาเคยมาอยู่ที่นี่
เคยอยู่ในห้องเนี้ยห้องเนี้ย
แล้วเขาเคยเอาปลาเนี่ยมามาให้บ่อยมาก
วันนั้นก็เอาข้าวสารมา
แต่ แต่วันวันวันไหนผมมาอยู่ไอ้พวกนี้มันก็ขโมยขโมยขาย
คนละครึ่ง
อันนั้นมีสองปลานะ
เฮ้ย เฮ้ยปลาปลาแล้วมั้ยปลาเยอะมากเลย
โอ้ยไหว
ปลากระโดดปลาปลายังไม่ตาย
อ่ะวางท่านั้นจะได้
หนักกันเนี่ยเพราะมันมีน้ำ
อืม มันมีน้ำไง
ดูฮะ
จระเม็ด
อืม
มามาจับปลาใส่ถุงให้แม่
เออล้างล้างล้างใส่ถุงแล้วก็แช่พริกพอดีตู้เย็นว่างอยู่ใช่ไหม
ใช่ไหม
ครับ
จ้า
เอาเอาหมูแว้งบนเดี๋ยวอะเอาไว้ล่าง
หมูเหลือถุง
ต้องแยกได้ครับ
ก็เอาแว้งบนไง
เขาเรียกปลาแป้น
แม่ครัวพอมีเยอะก็ทำเยอะ
ข้างล่างเขาเจ้า
บอกเพราะว่ากล่องมันดีนะ
ปลาอะไรอันนู้นเจ๊
เขาเรียกปรากฏ
ปรากฏทะเลเหรอ
ด้วยทีก็อ่าปรากฏทะเล
ได้ได้กดทะเล
เฮ้ยหวยหมด
เอาไว้หลังอ่ะ
ปรากฏทะเล
วันนี้ใครหวยแดกกูไม่รู้แต่กูได้แดกแน่
แดกไปเลย แดกแล้วด้วย
เนี่ยเยี่ยม
เรียบร้อย
วันนี้ใครได้แดกอะไรกูไม่รู้นะ
แต่กูได้แดกข้าวมันไก่ละ
เออ
อิ่มไม่อิ่มไม่รู้แต่ข้าวมันไก่อิ่ม
เขาว่าอิ่มบุญไหมผมว่าบุญไม่อิ่มหรอก
เป็นสูตรข้าวมันไก่เจ๊แหม่มอันนี้
ไม่สูตรนี้เอามาจากไหนเฮียสูตรน้ำจิ้มเนี่ย
สูบเอ้ย
เจ๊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 ดาสอนใช่ไหม
ใช่
ใช่
เฮ้ยเอาให้แน่นะ
เจ๊ดาเป็นคนสอน
เอาเมื่อกี้เจ๊เอ่อเฮียบอกว่า
ไม่ใช่ว่าอย่าพูดงั้นไม่เอา เดี๋ยวมันไม่ดีจะไปเล่าฉานไม่ดี
เราฉานเลยเมื่อกี้บอกว่า ดาทีหลังมึงมันต้องพากูมาแดกร้านนี้แล้วนะเพราะร้านนี้มันขายเป็นกระทานน้ำจิ้ม
เออจริงจะมันมีร้านอยู่ที่ตลาดมันมีขายอยู่
ตลาดไหนก็ไม่รู้เราเราไม่เอ่ยชื่อ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ เพราะว่าไปกินที่ตลาดเขาขายน้ำจิ้มด้วย ผมก็เลยงง ผมเลยมาทำแดกเองครับหมอปลาผมเหลือด้วยเนี่ย
โอ้ ผมบอกนะ อร่อยมากน้ำจิ้มเนี่ย บอกมากถ้าใครอยากได้น้ำจิ้มสูตรนี้นะ
มา
ติดต่อเจดาเลย เพราะว่าเจดาบอกว่าบอกเจนัทมาสูตรนี้
ใช่มันไม่บอกผมมาเอง
กูว่าเดี๋ยวมันบันไลแน่ เดี๋ยวเจดาทำว่า นัดกูบอกสูตรมึงแต่เมื่อไรเขามาถามสูตรกูเนี่ย
มีคนทักเข้าไปจริง
ไม่เอาพอแล้วบางทีก็เบาเบาเบาไปเบาได้เบา
เฮ้ยขนาดพูดปั๊บมาแล้วเดินมาแล้ว
อ้าว
เดี๋ยวไอ้โยมด้วย
ๆโอ้โห
มันเดินตรงเมื่อกี้โยมโยมโยมไปใกล้ๆเลย
โอ้ยมันเดินตรงมาเลย
มาดิ
เอาเรามีข้าวมันไก่เยอะเดินมันเดินตรงมาแล้ว
มัน
ยังไงมันเดินตรงมาแล้ว
ปลาทะเลไม่ได้ปลาน้ำจืดปลากดทะเลไม่ได้ปลาน้ำจืด
หน้าตาดีมากเลยอะ แต่ร้อยอย่าง
เอาเนาะถ้าวันนี้ใครใคร
ไข่หัวแดก
โดนหวยหวยแดกก็มา
มาแดกข้าวมันไก่
มาเพชรบุรีมาแดกข้าวมันไก่บ้านหมอปลา
เจงเอาตามใจเลยตามใจเลย
น้ำจิ้ม
หมดยัง
ยังตาม
โอ้โหนานซะด้วย
เฮียชิมเครื่องในโชว์สักทีได้ไหมรีวิวน้ำจิ้มอีกทีนึง
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเขาเขาอร่อยจริง ของเพชรบุรี
เฮ้ยน้ำจิ้มอร่อยสุดยอดเลยเฮียไม่ได้พูดเล่น
เขา จะเขาจะอ่อนน้ำตาลเขาไม่หวานนำเขาจะเป็นแบบเปรี้ยวๆส้มๆ
ที่อื่นออกติดติดหวานหน่อย
อือหือที่อื่นจะเป็นหวาน
อันนี้เปรี้ยวน้ำเฮีย
ทีนี้ผมไม่ค่อย ผมไม่ใช่ทานหวาน ผม ผมทานเค็ม
เฮ้ยจะอร่อยผมว่าพอดี
พอดี ทีนี้พี่เมากินเผ็ดไง
เออ
แล้วทีนี้ผมเป็นคนขี้เฮ็ดไง คือทำหลายๆอย่างไง
ที่ขยันทำ
เออขยัน
เฮ็ดแปลว่าทำงาน
ครับผมทำงาน ผมก็เลยกินหวานนิดนึง
สาบานเมื่อกี้เฮียไม่ได้พูดไปนี่
ไม่ได้พูด
คนไข้กี่ร้อยนะหมอ
ฮะ
อันนี้
คนไข้กี่ร้อยตอนนี้
ประมาณสองร้อย
เอาคุยเขาหน่อยคุยกันหน่อย
อะไรนะเฮีย
คุยกับเขานู่นเลย
อ๋อ
นี่เจ๊ถามว่าคนไข้ประมาณกี่ร้อยผมว่าประมาณสองร้อย
อืม
เจ๊บอกว่าเท่ากับน้ำหนักเจ๊เลยเนี่ยสองร้อย
หมอพูดไม่พอหมอพูดไม่พอแล้ว
หมอแรงอ่ะ
โอ้
อะ
หมอบุลี่อ่ะ
หมอแรงอ่ะ
หมอบุลี่
เออ หมอไม่แรงจังอ่ะ
อืมอร่อยมากเฮ้ยเรากินเรากินไหมกินกินไก่ไหม
เพิ่งกินมากินข้าวอิ่มอิ่ม
อืม ไปมึงล้างนะคืนเขาเลย หมูเอาเอาหมูไว้หมดเลยเอาปลาไว้เอาปลาไว้ล่าง
อันนี้เขาเรียกปลาอะไรบ้าง
นั่นปลาจาระเม็ดดำ
ปลาจาระเม็ดครับจาระเม็ด
เหรอ
อ๋อจาระเม็ด
แกทานแกงส้มมะละกอจริงป่ะ
ใส่ปรากฏ
จาระเม็ดมีปลากดปลากดทะเล
กดไอ้แกงส้ม
ปรากฏไม่ได้ปลาเนี่ยไอ้ป๊อปไปไปตกเบ็ดมาอยู่
เดี๋ยวไอพ่อบอกว่าเดี๋ยวเอาไปทำเหยื่อได้อีกที
เออ
ต้องไปอันไหนตู้ดูตู้ด้วยนะ
ไม่ได้
เนี่ยเนี่ย
บางนะปลาแป้งเขาต้องแกงส้มอย่างเดียวนะ
ปลาแป้งแกงส้มได้อย่างเดียว
อ๋อปลานี่แกงส้ม
ก็ดีอะเพราะว่าจะได้เอาแกงส้มกับมะละกอง่ายจบ
ไม่ต้องกลัวมะละกอเรามีเยอะ
อ๋อนี่เหมือนกันไหมเหมือนกัน
เอาใส่
กิน
เหมือน
ใส่รวม
ไม่ได้
กันครับ
กันจ้ะ
อ๋อ เรียกปลาแป้น
เอาไหมเอาไปเอาไปต้มต้มตำไหม
จาระเม็ดแล้วก็ปลากด
แป้นไปแล้วแป้น
อืมสุดยอดมันจะเอาไปไหนอ่ะ
เอากระมังลงนั่ง
เอาเก็บใส่
อ๋อนึกว่าป๊อปไม่ทำเหยื่อไม่ได้นะป๊อปนะ
ทำเหยื่อไม่ได้พี่ทำเหยื่อไม่ได้
ไม่ได้นะ ปลาจืดไม่กินปลาทะเลนะ
มีมายัง
โอเคโอ้ยตะกร้านี้ก็ราวยี่สิบกว่าโลแล้วเนี่ย
อันนี้แยกแยกเลยนะ
เออแยก
อะไรนะพี่ว่าอะไรนะ
แยกแยกเป็นปลาพี่แยกแยกส่วนปลานู่นปลานี่แยก
อ๋อ
ใส่กี่ตัวนะพี่ใส่กี่
ยี่สิบ
อย่างนี้โอเคไหมบาง
ครับผม
โอเคไหม
โอเคครับ
โอเคเนาะ
ตัวหนึ่งสิบคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝากกดแชร์หน่อยนะ
ใช่ไหมเฉลี่ยตัวสิบคนเนี่ย
เนาะ ก็
เจ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
หนึ่ง แชร์อะ
หม้อเลย
โอเค
เรียกไอ้มอนมาฝากต้องเรียกไอ้มอนมาฝากแล้วมอน
ขอบคุณพี่ๆด้วยนะ ขอบคุณพี่ๆที่เอาปลามาให้ด้วยนะจ๊ะ
เราเน้นไก่
ครับ
เราไม่เน้น.